เอิดไฟ
ยัง
ตัวตกขึ้นได้จักรยานงามแท้
เอาได้แล้วเขาแม่เขาซื้อมาให้แต่ชลบุรี
แม่ตัวเสียมาจากชลบุรี
แม่นเพิ่นอยู่พัทยา
โอ้เฮาขี่น้ำไหนบ่
บ่ได้เขาเพิ่นเพิ่นซื้อมาเพิ่นเอามาส่งเพิ่นให้รถให้รถแกมาส่งเลย
โอ้ มื้อนั้นตัวยังกินมาม่าน้ำเฮาดิ
สิกินกระซังแต่เขาจะไม่ให้มันแห้งเขาจะมาเห็ดน้ำอูหมูหยอง
แม่แม่แม่โตขึ้นรวยแท้
ด้วยแล้วของของของแม่เขาเดี๋ยวพัวพลัง
แม่ได้ผัวฝรั่ง
แม่น
ป๊อดแม่โตขึ้นได้ผัวฝรั่งมา
แต่ผัวพลังแม่เขาเป็นเด็กเอ็น
บ่
แม่นเพิ่นอยู่พัทยาแฟนเพิ่นหลายๆ
บ่
อืมผิวดำผิวแดงก็มี อืมเพิ่นเอามาให้เฮาเพิ่นซื้อมาให้เฮาเฮาได้แล้วได้
เปิดงามแถมมีฮอตโดเรมอน
โดเรมอนได้ของเฮาตัวมีมีปากกาใส่ใส่ขนมพร้อมถ้าตัวเมียมาตัวก็มาใส่นี่เลย
บ่ โอ้ตัวเสียวไอ้ให้ผู้ใดเฮ็ดนี่เสียวไปแต่ง
อืม สิไปแต่งอูหมูหยองเพิ่นเฮ็ดรถแห้ง
ไอ้เจ้าบ้าเอามาจากพัทยาพุ่นนะนี่
แมนรถแกมาเลย
ใส่รถสไลด์มา
เออ
เปิดใส่รถสไลด์มาอีก
เอ้ลงเลย
ตัวเสียวลงยังไงบ้านี่
ฮะ
เสียวลงยังไง
ตัวถามเบิ้งนี่ก็
ว่าบ่ธรรมดาตัวนี้
ไม่กำลังลงแล้วกำลังลงแล้ว
สไลด์ตัวจ้างมานะ
แมน
จ้างมาจะใส่
เขาจ้างมาแต่พูนแต่แต่นานลงเย็นอ่ะ
บ่ บ่อู้นี่เด้สไลด์นี่นี่นี่ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สามศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เนี่ย
อ่า เป็นได นี่เป็นไดเข้ามาแต่พัทยานี่ลงงามๆนี่เห็นว่านี่ นี่ นี่ ไปแล้วเดี๋ยวเบิ้งเขาสิยกดากเบิ้งเขาสิยกดากให้เบิ้ง
นี่เด้
มาแล้วแต่งรถให้ผมนะครับ เฮียเอาแห้งๆครับ ขอเทอร์โบคู บ่ต้องห่วงแม่แม่ข่อยรวยแม่ข่อยเห็นงานอยู่พัทยาขอเทอร์โบคูนะครับ
เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เออ
เฮ็ดบ่ได้ดอกข่อย กูว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกไผไปเอาหนี
อืม ใส่ออโต้จูนติดหนา
ตัวจุนคืออย่าง
ทอพีดีเคน้ำเด้อ
ทอพีดีเค
ครับ
พาทอเอาเสียงดังๆนะ
ผมจะได้เสียงแตงแตงแตงอ่ะ
อ๋อ
ผมสิไปจ่อใส่เลื่อน
<laughs> นี่ทออย่างนี้ทอพีดีเคบ่เอาเอาเดี๋ยวหาแนวใส่มัน
อืม เอาเสียงนะครับ
จะเอาอย่างเนี้ย
มอนี่ตัวจะเบิ่งตัวจะเบิ่งรถเฮาเด้อมาเบิ่งรถเฮาเด้อ
เอาอันนี้ทอเอาไปสูบ
ครับอืมต่อโอ้ย เออแต่งแต่งดีๆ
เออนี่งามบ่อ่าเริ่มแล้วเออ
ครับ
บ่อยากอยากได้ทอเสียงดังๆอ่ะ
ทอเสียงดังๆหยุด
เออ
เออมา เสียบเดี๋ยวแต่งให้แป๊บนึง
เออ
เอาดังๆกันปะ
ดังๆคือพีดีเคเลยเป็ดเป็ดเป็ดแปนน่ะ
แมนเอาดังๆ
เฮ้ยอย่าจับแห้งนะรถแมวไหน
อืม
เอาอุ้ยคือว่าแม่มีเงินหลายอยู่ซื้อให้อีกคันหนึงอะไรตัว
ไป กูเฮ็ดทอให้หมูสูเสร็จแล้วสูสิฟังเสียงบ่
เสร็จแล้ว
ฟังฟังครับ
ครับลองฟัง
อยากฟังบ่
ฟังครับ
มึงโยกยกขึ้น มากกว่าเสียง
พอใจบ่
เฮ้ยเสียงเทอร์โบแห้งเขาบอกเลยเขาบอกแล้วว่าเทอร์โบคูมันสิเร็วมันสิแห้ง
เสียงเต้าโบดังจุ๊จุ๊จุ๊ เออ แม่นบ่ ไปตัวลองขี่เบิ่ง
อ้าวลองขี่เบิ่งว่ามันดังบ่
โอเคเดี๋ยวเอาขึ้นรถกันเด้อแมนเดี๋ยว
เฮ็ดมานะ โอ้
เดี๋ยวแม่ขอโอนให้เด้อเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พัทยา
โอเคโอเคจะมาเปิดอยู่อุดรเนี่ยนะ
อ๋อ อ่า
โอ้ลืมสวัสดีสวัสดีครับผมเฮียตั้มหำต่งครับผม
อืม
มื้อนี้อยู่กับอู่หมูหยองสาขาสองที่
จังหวัดอุดรธานี
มาเบิงมาเบิงโบคูของแท้ครับเมื่อกี้รถรถไอ้ไฟนี่ครับมาเบิงอันนี้ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังเนี่ย
มาเบิงโบคู ติดตั้งเทอร์โบคู่
โทโบคูพี่น้องของอู่หมูหยอง
สาขาอุดรเด้อเนี่ย
สาขาอุดรปั๊ด
อ๋อนี่เรียกครูหลีบ่
อืม
อันนี้คู่ครับนี่นี่หนึ่งสอง
เทอร์โบสองหน่วยอ๋อ
โม เปิดร้านวันแรก
เปิด วันแรกวันแรกมีรถแล้ว
จัดในโปรโมชั่นนี้อย่างเนี่ย
โปรโมชั่นกับหลายอย่างอยู่กับมีทั้งหัวฉีดมีทั้งเทอร์โบคูมีชุดอินเตอร์
อ่า
ดีสแตนหลายอย่างหลายอย่าง
โอ้โห งบงบเท่าใดเนี่ย
ก็ตั้งมาประมาณหกหมื่นกับหลายได้หลายอย่างอยู่
หกหมื่น
ประมาณนี้
สุดยอดเลยครับ
อือ
สำหรับโซนอีสานเนาะครับบ่ต้องไปฮอดมหาชัยแล้ว
อ่า
อยู่นี่อุดรธานี
อุดรธานีอุดรธานี
หมูหยอง
เอามาใช้บริการได้เลย
คือว่าสาขาสามสิไปเปิดให้เมียน้อยอยู่ประเทศลาวป่ะ
อืมวนมาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงครับ
กำลังสีดีอยู่แล้ว
เออมึงอย่าเด้อ
อ่ะอันอันนี้โบโบลูกแรกโบอย่างนี้
เอฟ ห้า
เอมาห้าอันนี้เด้
รุ่น
มามานี่มานี่อูอูอูไฟเอียงก็อูไฟไอ
ไฟไฮดรอลิก
ไฮโดรลิกเออ
ฮะซื้ออย่างนะ
อู่ไฟไฮดรอลิก
ไฟไฮดรอลิก
เออสิเปิดแข่งกับหมูหยองได้ครับ
เอออยู่ข้างๆ
นั่นเหตุเกี่ยวกับอย่าง
อ่า
เฮ็ดเกี่ยวกับการโบโบโบเครื่อง
อ๋
อ่า
ผมมีค่อยรับแก่จากงานเจ้าเวลางานเจ้าเวลาออกมามันมัน
อคือ
เออบอกให้เฮ็ดให้ลูกค้าดีๆเนี่ยอย่าให้เก็บแก้อะไร
เออตัวตัวอย่างครอบมันบ่ค่อยได้
อ๋อ
อืม
อ๋อสิเปิดอู
งาน
อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยัง
อะไรนะ
อืม
หมอน้ำ
ฮะ
หมอน้ำนี่หมอน้ำเติมนี่
อันอันอันนี้ล่ะ
ฮะ
อันนี้ล่ะ
ล่างเพิง
ลังเผิงอันนี้ล่ะ
ใจอันนี้ก็ตัวสู้สู้
สิเปิดอูยังโมหูยังอยู่ไฟไฮดรอลิกว่าสันมาโอ้ยงึดหลายเนี่ยแหละเนี่ยแหละก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเขามาใส่บริการแล้วก็มื่อนี้เฮียตั้มหำต่งนะครับน้องไส้โอ้ยมา
อืม ครับผม มาเปิดร้านเปิดร้านใหม่
มาเปิดร้านมาเปิดร้านมาไกลพร้อมนะมาจากไหนนะ
ไกล มาจากสุรินทร์ฮะ
สุรินทร์
แมน
แมนบ่
แมน
ยังอยู่
ต่อไปรถรถก็สิมาจอดอยู่นี่ล่ะรถแก๊งร้อยสี่มาจอดอยู่นี่เบิด
อืม อืม เลยสี
ที่แรกตั้มบอกว่าโอ้ยอุตส่าห์ดีใจว่าอูรถมาเปิดอยู่ภาคอีสาน
อ่า
โอ้ยได้แลนมาง่ายๆบัดเบิ่งระยะทางแล้ว แม่งกรุงเทพใกล้กว่า
สมัยกรุงเทพ
อุดรมาเลยมั้ยสิเกือบห้าร้อยโลสุรินทร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็ดเคไปใส่
ไปเติม
เย็ดเคบ้าเปล่าเย็ดเคบ้าเปล่า
เออ ครับผมฝากไว้น้ำนะครับสาขาอุดรครับผมรับรองว่าวัยรุ่นอุดร
ยุงเทพยังเปิดอยู่บ่กรุงเทพยังเปิดอยู่บ่
เปิด
เปิดเปิด
บริเจ๊งเด้
บ่ได้เจ๊งมาปานนี้เนาะ
บอ สู้เล่นจนมุนไปเบิดแล้ว
ขั้นแรกขั้นแรกของร้านครับใช่เราเจ้าของรถนี่ครับสวัสดีครับเจ้าของ
นี่เจ้าของรถ
สวัสดีครับผม
รถ มื้อนี้มาจัดให้โปรโมชั่นนี้ยังครับ
หกหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นนี่จัดเต็มอ่ะจัดเต็มครับ
จัด จัดเต็มจัดเต็ม
โบคู
ถ้าเฮ็ดร้านอื่นสองหมื่นห้า
อืม
เจ้าเสียบ่
อืมแมนเดี๋ยวเอาบักคันสีขาวคุณ
เรา เราบ่เคย
เอามายองเอามายอง
ผมมักเล่าอย่างหนึ่งเราบ่เคยตัวขายของไอ้ไผ่
มึงเอาได้ดี
นอกนอกจากเจ้า
นอกจากจะเอา
เอาฝากไว้น้ำครับคิดจังไดมามาอูเพิ่นเอาแบบติดตามผลงานเห็น
ติดตามตะโดนแล้วครับติดตามมาเป็นปีแล้ว
คิดจังไหนบ่ คิดผิด
<laughs> นั่น ยี่อีกแล้ว
ก็ยีอีกแล้ว
อันนี้อันนี้ชุดเดิมนะครับเฮ็ดมาแล้วบ่พอใจเบิ่งอ่ะเฮ็ดมาแล้วบ่พอใจโทโบใส่มาแล้วอินเตอร์ใส่มาแล้วบ่พอใจยกออก ตะทอยังเปลี่ยนเอาใส่ของหมูหยอง
ของหมูหยองเบิด
สามเดือนครับขาด
ไอ้ไอ้เวลา
เอาเข้าไป
ใส่ปุ๋ยอีกแล้วใส่ปุ๋ยกันอีกแล้ว
มึงเอาเข้าไป กำลังสีดีอยู่เลยมึงก็วนกลับมาแหละ
เวเวลาลูกน้องเพิ่นซ่อมรถเนี่ยไอ้เบิ่งดีๆเด้อประวัติบ่ค่อยดีเด้อลูกน้อง
เลี้ยวเบื้องหน้าเลย
เจ้าเจ้าเป็นขั้นแรกของร้านนี้เลย
ชัวร์เนาะ
แม่นครับ
โทษนะเครื่องเดือน
แม่นผมโทษนะ
รออยู่นี่บ่ไปกรุงเทพ
แม่น
ตายอยู่เนี่ยล่ะกลับมาคือเขา
เดี๋ยวขั้นสองก็จะเป็นขั้นขาวนะครับหนึ่งจุดเก้า
เออ มาต้องห่วงเดี๋ยวกูยองไห้ขนาดนั้นนะยศ
เอามัน
นี่เลยนี่เดี๋ยวบอกแหล่งไปเอามานี่ยศเดี๋ยวไปจัดขันขาวมาได้ขันขาวบอกซีประตูจอดอยู่พุ่นน่ะ อ่าไปเอามาไปเอามายองเขาแล่น
หมู่บ้านแดกได้หมู่บ้าน
ดี ไม่อยากจะคุย
เอาครับมื้อนี้กะพ่อสำนีละการกระทำใดว่าจะใดบุสุภาพขอโทษขออภัยน้ำนะครับ
ครับผม
ฝากร้านไอไส้นะครับหมูหยองเซเว่น
เรซซิ่งแดก
นะ
หรือหมูหยองร้อยเปอร์เซ็นต์เดคือเก่าอะล่ะ
สาขาอุดรเปิดแล้วแน่นอนมีแล้วขั้นแรกมือแรกเพิ่นมาถ่ายตั้งแต่บ่ทันได้เปิดร้าน
โคตรเท่ โคตรเท่
อืมคือเก่าหันละ
คือเก่าอะล่ะ
อ่ะสองหมื่นนะ
ฮะ
ค่าโปรโมท
โอ้โห
<laughs>